ค่ายรวบตึงฟ้องชาวเน็ตปากแจ๋วเจอคุก 8 เดือน เม้นด่า2ซุปตาสาว สวยเก่งความสามารถรอบด้านไม่ว่าจะร้องเพลงหรือด้านการแสดงสำหรับ อี จีอึน หรือเป็นที่รู้จักกันดีในนามของ ไอยู ซึ่งเธอถูกยกให้เป็นที่รักของคนทั้งประเทศจนได้รับฉายาว่าน้องสาวแห่งชาติ ล่าสุดมีรายงานว่าอีดามค่ายต้นสังกัดของ ไอยู และชินเชคยองได้มีการรวบรวมหลักฐานที่ทำให้เสียชื่อเสียงคอมเมนต์แย่ๆแอนตี้ซาแซงมาตลอดตั้งแต่ปี 2019 ซึ่งตอนนี้ศาลมีคำตัดสินแล้วโดยมีรายละเอียดดังนี้จากการรวบรวมหลักฐานและการสืบสวนระยะเวลานานก็สามารถระบุตัวผู้ก่อเหตุและแจ้งข้อหาได้โดยผู้ก่อเหตุรับผิดทุกข้อกล่าวหาและได้รับโทษคือจำคุก 8 เดือนรอลงอาญา 2 ปีและการบำเพ็ญประโยชน์อื่นๆและหากยังมีการทำผิดซ้ำอีกทางอีดามจะดำเนินการและลงโทษให้รุนแรงมากยิ่งขึ้นขณะนี้มีการสืบสวนรวบรวมหลักฐานและดำเนินคดีอื่นๆอยู่อีกสุดท้ายนี้อีดามจะรับฟังความเห็นอันมีค่าของแฟนๆและทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะให้วันเวลาที่ได้ใช้ร่วมกันเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุขขอบคุณ